สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงวีคู BMW X3 xDrive30e M Sport New Profile โฉมใหม่ล่าสุดปี 2023 ค่ะ เปิดตัวที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ที่ 3,859,000 บาทค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ BMW X3 xDrive 30e M Sport New Profile โฉมใหม่ล่าสุดปี 2023 คันนี้นะคะ ภายใต้ตัวถัง G01 ค่ะ ที่มาพร้อมกับโลโก้ BMW ที่มีสีฟ้าล้อมรอบ แล้วก็ชุดแต่ง M Aerodynamic รอบคันนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำค่ะ รับกับไฟหน้า LED นะคะ ที่โคมไฟตกแต่งสีดำ BMW Individual Light Shadow Line นะคะ ที่ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับระบบ Adaptive LED นะคะ ไฟที่สามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย แล้วก็ปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assist เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนด้วยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด 2.0 ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าที่รวมพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าได้สูงถึง 292 แรงม้าที่แรงบิด 420 ค่ะ แล้วก็สามารถทำความเร็วนะคะ จาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 6.1 วินาทีค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่รวมพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ได้ดีถึง 35.7 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ล้ออลอย M ขนาด 20 นิ้วลาย double spoke แบบสลับสีนะคะ ที่มีสัญลักษณ์โลโก้ BMW ที่มีสีฟ้าล้อมรอบค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นยาง run flat ค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ บริเวณขอบกระจกทั้ง 4 บานแล้วก็ราวหลังคานะคะ จะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟท้าย LED โคมไฟรมดำนะคะ แล้วก็บริเวณกึ่งกลางของฝากระโปรงด้านท้ายรถจะมีสัญลักษณ์โลโก้ BMW ที่มีสีฟ้าล้อมรอบนะคะ แล้วก็บริเวณ diffuser ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ปลายท่อคู่ค่ะ ก็จะรมดำทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มีระบบ Contact Leg ค่ะ ที่สามารถสอดเท้าเข้าไปใต้กันชนขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆตัวรถนะคะ เพื่อที่สั่งการเปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายรถแบบอัตโนมัติค่ะ เพื่อให้ได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 450 ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถพับที่นั่งแถวตอนที่ 2 นะคะ เป็นแบบ 40 20 40 เพื่อให้ได้เพิ่มพื้นที่การเก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 1,600 ลิตรได้เลยทีเดียวค่ะ มีม่านบังสายตาทางด้านท้ายรถนะคะ ที่สามารถพับเก็บได้ค่ะ โดยการที่กดทางด้านข้างนะคะ แล้วก็ดึงออกมาพับไว้เก็บด้านล่างท้ายรถได้เลยค่ะ นอกจากจะสอดเท้าสั่งการเปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายรถได้แล้วนะคะ ยังสามารถที่จะกดปุ่มทางด้านท้ายรถค่ะ เพื่อสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่าสั่งการนะคะ จากรีโมทค่ะ จากภายนอกรถเพื่อสั่งการเปิดแล้วปิดฝากระโปรงท้ายรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือสายชาร์จนะคะ ที่ทาง BMW มอบให้ทุกท่านค่ะนำไปชาร์จไฟที่บ้านค่ะ ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะ จะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 12 กิโลวัตต์อาวค่ะ เราจะสามารถใช้สายชาร์จนะคะ ขนาด 2.3 กิโลวัตต์อาวค่ะทำการเสียบชาร์จไฟนะคะที่บ้านค่ะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงทำให้วิ่งได้ไกลถึงประมาณ 50 กิโลนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการขับขี่ของแต่ละท่านด้วยนะคะสำหรับการชาร์จไฟนะคะ แนะนำให้นำปลั๊กนะคะ ไปเสียบปลั๊กไฟที่บ้านนะคะ โดยที่ไม่ใช้สายพ่วงค่ะ เมื่อไฟ power ติดนะคะ เราก็สามารถนำที่หัวชาร์จค่ะ ไปเสียบที่ตัวรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ เมื่อไปเปิดประตูออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีม่านบังสายตาค่ะ หรือว่าม่านบังแดดเนี่ยค่ะ ที่ปรับแบบ manual ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็มือจับนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ BMW X3 xDrive 30e M Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับ City Belt M ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านข้างของตัวเบาะนะคะ สามารถที่จะปรับค่ะ เพื่อให้เอนได้เล็กน้อยค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C ทางด้านล่างด้วยค่ะ นอกจากเบาะนั่งทางตอนหลังจะปรับได้เล็กน้อยแล้วนะคะ บริเวณตรงกลางค่ะ ก็จะสามารถดึงลงมาค่ะ เป็นที่เท้าแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วนะคะ หรือว่าเราจะสามารถดึงลงมานะคะ เพื่อที่จะเอื้อมมือค่ะไปเก็บของด้านท้ายรถ หรือว่าหยิบของด้านท้ายรถได้อย่างสะดวกสบายด้วยค่ะ และสีเบาะภายในคันนี้นะคะ เป็นสีมอคค่าค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะเป็นสีขาวนะคะ Mineral White ค่ะ และยังมีอีก 2 สีนะคะ ที่เบาะภายในเป็นสีมอคค่านั่นก็คือสี Brooklyn Grey ค่ะ แล้วก็สี Black Sapphire ค่ะ สีดำนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสีนะคะ ที่เป็นเบาะสีดำค่ะ นั่นก็คือสี Phytonic Blue สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ BMW X3 xDrive 30e M Sport คันนี้นะคะ มีระบบ Comfort Access ค่ะ ที่เราสามารถกดบริเวณด้านข้างมือจับนะคะ เพื่อสั่งการล็อกรถค่ะ หรือว่าเอื้อมมือเข้าไปนะคะ เพื่อสั่งการปลดล็อกรถขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ กับตัวรถ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดล็อกรถผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากโทรศัพท์มือถือได้ง่าย ๆ ด้วยค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบจดจำตำแหน่งนะคะ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมีlumbar support นะคะ ที่สามารถปรับรองรับต้นเอวค่ะ แล้วก็สามารถปรับโอบรับสรีระของผู้ขับขี่ได้รวมทั้งมีที่รองรับต้นขานะคะ ที่สามารถปรับแบบ manual ได้ด้วยค่ะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถจะส่งข้อมูลไปยังหน้ากระจกรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางหรือว่าความเร็วรถนะคะ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M Sport นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ที่มีสีฟ้าล้อมรอบบริเวณกึ่งกลางพวงมาลัยค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ M ทางด้านล่างของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยค่ะ หน้าจอ iDrive ขนาดใหญ่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System 7.0 นะคะ ที่รองรับเมนูภาษาไทย แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยค่ะ มีระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลังและกล้อง 360 องศาด้วยค่ะ และยังมีระบบ Driving Assist คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lane Change Warning ค่ะ การเตือนที่พวงมาลัยขณะที่ขับรถออกนอกเลนณความเร็วเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าหากเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวตัวรถจะทำการเตือนที่พวงมาลัยให้ค่ะ Blind Spot นะคะ ไฟเตือนจากทางด้านข้างและ City Brake Function ค่ะ ระบบเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบ Gesture Control ค่ะ ที่เราสามารถสั่งการเพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนช่องสัญญาณนะคะ หรือว่าสั่งการเปิดและปิดนะคะ ระบบเครื่องเสียงเพียงแค่ใช้ปลายนิ้ววาดไปบนอากาศง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ คอนโซลด้านบนบุด้วยหนัง Sensatec trim การตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมทำให้ตัวรถดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณคอนโซลกลางทางด้านหน้าขึ้นมานะคะ เราสามารถนำโทรศัพท์ค่ะ วางที่แท่นชาร์จไฟ wireless charge แบบไร้สายได้ค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบ Sport Steptronic มาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Adaptive นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นแบบ Electric Hybrid และโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold นะคะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยระบบ X-Drive ที่ทำให้ตัวรถสามารถกระจายน้ำหนักนะคะ ไปยังคู่หน้าและคู่หลังได้ถึง 100%ทำให้การขับขี่แล้วก็การทรงตัวที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณที่เท้าแขนทางตอนกลางขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB Type C ทางด้านในด้วยค่ะ และมีระบบ HDC นะคะ ที่ช่วยปรับชะลอรถขณะที่ลงจากที่ลาดชันได้ด้วยค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยแบบ Live Cockpit Professional นะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลการขับขี่นะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนสีจากที่หน้าจอรถตามโหมดการขับขี่ได้ด้วยค่ะ หลังคาเพดานภายในนะคะ สี Anthracite ค่ะ แล้วก็หลังคากระจก Panorama Glass Roof นะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทำให้ตัวรถดูโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน BMW X3 xDrive 30e M Sport New Profile โฉมใหม่ล่าสุดปี 2023 คันนี้สุดยอดมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทร 0968236444 หรือว่าแอดไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายทดลองขับกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ PUIBMW @puibmw ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel แฟนเพจ Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW นะคะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่เจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย